ในภาคเช้านะครับณกลางลานจัตุรัสเจงกิสข่านครับอันเป็นใจกลางของเมืองหลวงได้มีการจัดปฏิบัติธรรม Meditation Flash Mob ร่วมกัน โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมมหานามนะครับซึ่งเป็นสาขาของสำนักวิปัสสนาโกเอนกาแห่งประเทศมองโกเลีย จากนั้นในภาคสายครับพระอาจารย์ชาญวิทย์วรวิชโชในนามขององค์กรพุทธเถรวาทจากประเทศไทยได้รับอาราธนาจากวัดกันดันซึ่งเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งชาติมองโกเลียในปัจจุบันเพื่อกล่าวทักทายและอวยพรให้พุทธศาสนิกชนชาวมองโกเลียนะครับมีความสุขในวันวิสาขบูชา ในการนี้ครับได้มีการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วโดยได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาลอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวมองโกเลียครับผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ทำการสักการะบูชา โดยชาวมองโกเลียนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็ตามมีความประทับใจที่ได้มีโอกาสมาสักการะพระเขี้ยวแก้ว และประทับใจที่ได้รับคำอวยพรอันเป็นสิริมงคลในภาษามองโกเลียจากพระภิกษุชาวไทย ซึ่งท่านก็เป็นผู้แทนองค์กรพุทธเถรวาทจากเมืองไทยนั่นเองนะครับ ในภาคเย็นได้รับอาราธนาจากวัดดัชโชลินครับซึ่งเป็นวัดอันใหญ่อันดับสองของทางประเทศมองโกเลียเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ในโอกาสนี้ครับได้มีการแจกหนังสือสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นคำอ่านอักขระมองโกล ที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจัดพิมพ์ถวายจากพุทธศาสนิกชนชาวไทยเพื่อชักชวนให้ชาวมองโกเลียนะครับมีโอกาสมาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในภาคภาษาบาลีร่วมกัน จากนั้นก็เป็นกิจกรรมปฏิบัติธรรมนำโดยพระกันโฮยักยุตตธรรมโมพระภิกษุชาวมองโกครับที่ท่านได้มีโอกาสมาอุปสมบทที่ประเทศไทยในโครงการของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกับผู้แทนวัดดัชโชลินและผู้แทนจากต่างศาสนิกนะครับเพื่อการ เป็นภาพของการร่วมสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจนำพาแสงสว่างแห่งสันติภาพโลกให้มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นั่นเองครับ